เราทุกคนต่างวิ่งตามความสำเร็จ เราเชื่อว่าถ้าเราบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ความทุกข์ทั้งหมดจะหายไป คุณรู้ไหมว่า ความสำเร็จในทางโลกนี่แหละ คือภาพลวงตาที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความทุกข์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายได้ ความสุขที่เกิดขึ้นจะอยู่เพียงชั่วคราว อนิจจัง ไม่นานนัก ตัณหาใหม่ก็จะผุดขึ้นมา คุณอยากได้ตำแหน่งที่สูงกว่า เงินที่มากขึ้น หรือความท้าทายใหม่ๆ ทำให้คุณต้องกลับไปวิ่งไล่ตามอีกครั้ง วงจรนี้ทำให้คุณไม่เคยรู้สึกพอ หรือเติมเต็มได้อย่างแท้จริง หลักธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า เป้าหมายที่แท้จริง คือการพ้นทุกข์ การทำความดี และการแสวงหาความสำเร็จทางโลกเป็นเพียงเครื่องมือ ในการฝึกฝนสติและปัญญา ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่จะนำมาซึ่งความสุขถาวร ดังนั้นจงเปลี่ยนโฟกัสจากการทำเพื่อเป้าหมาย มาเป็นการทำเพื่อปัจจุบันขณะ เมื่อคุณทำงานด้วยสติและความเพียรที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ คุณจะสามารถมีความสุขได้ในทุกขั้นตอนของการทำงาน โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันรับรางวัล และเมื่อคุณบรรลุความสำเร็จแล้ว คุณก็จะสามารถปล่อยวางมันไปได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้